เช้านี้นะครับกับการเปิดเตาหลังจากเผาไปนะครับ เตาเย็นแล้วก็มีการเปิดเตานะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาลุ้นกันครับผมกับการเผา ครั้งแรกของเตาเฮงรวยดีนะครับ นี่นะครับ เตาเฮงรวยดีของเรานะครับ ก็ ด้วยไม้ฟืนที่เป็นไม้เปียกนะครับยางยังเต็มอยู่เลยนะครับอยากจะลองทดลองไม้เปียกดูนะครับ นี่นะครับ ไม้ใหญ่ด้วยนะครับ ถ้าเตารุ่นเก่าก็โอเคอยู่แต่มาดูเตารุ่นใหม่นะครับ ว่านะครับระบบใหม่มันจะเป็นยังไงนะครับ ได้ไหม ตูแน่นนะครับ น้ำสารทาที่ติดที่ประตูนะครับก็ทำให้ประตูแน่นนะครับ ได้ไหมแม่
โอ้โห
นี่นะครับ ติดนะครับ
อืม
ได้ไหม
โอ้โห เดี๋ยว ตูแน่นเลย
ประตูแน่นเลยนะครับผม นะครับตามสารทานะครับ ทำให้เหนียวนะครับผม นี่มาดูกันนะครับผม
เจ๊เจ๊ ว้าวไม่อย่างดี
ครับนี่ครับ ไม่อย่างดีนะครับผม
อย่างดีเลย
สวยงามมากนะครับ นี่นะครับกับถ่านนะครับ เราจะเอาถ่านออกนะครับคลิปที่2นะครับผม